สวัสดีค่ะ เก็บน้อยหน่ากันเด้อพี่น้อง โอ้ ไม่เก็บก็ปล่อยให้นกกินหล่น สุกหล่นทิ้งเลย นี่เก็บเลยพี่น้อง รอไม่ได้ แค่นี้ก็เก็บเลย เอาเนี่ย เก็บไม่ทันก็เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทันก็เสร็จแล้ว เก็บเลย แค่นี้เก็บเลย อันนี้ก็จะเก็บไม่ทันนะเนี่ย เก็บน้อยหน่า ดกอยู่ แต่ลูกไม่โตเท่าไหร่ นี่ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ยังเหรอ เก็บไม่ทันนกก็เอากินหมด ลูกนี้ลูกโต จะทันนกไหม อีกสองลูก ไม่ทันนกเลยพี่น้องเอ้ย เก็บน้อยหน่ากันค่ะ เดี๋ยว มีไม้ เอาไหม ลูกนี้ สุกไหม โอ้ ดังปุ๊วันนึง เดี๋ยว อันนี้ล่ะ โอเคไหม เหนียวจัง พี่น้อง ไม่เก็บก็ไม่ทันนก รอให้มันแก่ก็ไม่ โอ๊ย กิ่งหัก กิ่งหักเลยพี่น้องเอ๋ย รอให้มันแก่มันก็ไม่ทันนก พี่น้อง อันนี้หัก กิ่งหักไหม อันนี้ก็เก็บเลย ไม่เก็บก็ไม่ทันนก นี่ลูกนี้ก็เก็บเลย ไม่เก็บก็ไม่ทันนก
เก็บบ่
โอ้ บ่ทันนก สองหน่วยสามหน่วยหล่นแตกเต็มเลย มันไม่ทันนก มันก็หล่นแตก ลูกใหญ่หล่นแตกสองลูก โอ้อันนี้สุก อันนี้สุกแล้ว ไม่ทันนกเลย อ่ะ ทำได้สำนึกก็เก็บมันหล่น เนี่ยดูว่าท่านนก ก็ดกอยู่นะ เก็บน้อยหน่าก็ดกอยู่นะ หล่นใส่กระมังพอดีเลยพี่น้อง น้อยหน่าน้อยหน่าเก็บน้อยหน่ากันพี่น้อง เพลี้ยก็ลงแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปค่ะ เก็บน้อยหน่ากัน น้อยหน่าน้อยหน่า ปีนี้แล้งหาน้อยหน่ากินยากมาก ขอบคุณนะคะ